สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสรุปประเด็นเรื่อง แมวโตกินนมวัวได้ไหม กันนะคะสำหรับทาสแมวที่เห็นเจ้านายมาจ้องกล่องนมวัวตาเป็นมัน แล้วอยากแบ่งให้กินคำแนะนำส่วนใหญ่บอกว่า ไม่ควรให้กินค่ะ เพราะแมวส่วนใหญ่จะไม่มีเอนไซม์สำหรับย่อยนมวัว หรือที่เรียกว่า LactoseIntolerance หากกินเข้าไป อาจทำให้น้องท้องเสียได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ทางเลือกที่ดีกว่า แนะนำให้เปลี่ยนเป็น นมแพะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายมาก มีทั้งแบบน้ำ แบบผงมาชงเอง หรือถ้าเป็นแมวโตก็มีแบบนมแพะอัดเม็ด ให้กินแก้ขัดได้สะดวกดีเหมือนกันค่ะ หรือบางท่านแนะนำว่า ถ้าหานมแพะไม่ได้จริง ๆ อาจจะลองเป็น นมเปรี้ยว หรือยาคูในปริมาณน้อยๆ ไม่เกิน 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ก็มีทาสแมวบางบ้านเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่า ให้แมวกินนมวัวมาหลายปีแล้ว น้องก็ปกติดี ไม่มีอาการท้องเสีย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับร่างกายของแมวแต่ละตัวด้วยนะคะ แต่ถ้าจะเอาชัวร์และปลอดภัยที่สุด เลี่ยงนมวัว แล้วไปซบนมแพะดีกว่าค่ะ